สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับรายการไร้สาระนะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้พวกเราอยู่กันที่ห้องซ้อมดนตรี KO Music นะคะ ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าวันนี้พวกเรามาทำคลิปเกี่ยวกับดนตรีแน่นอนค่ะ
ใช่ครับพี่กระต่ายเราคงไม่มากินข้าวอยู่ที่นี่แน่นอนนะครับผม
ค่ะ
วันนี้นะครับผมท้ายคลิปนะครับผมจะพิเศษหน่อย เพราะว่ามีดนตรีสดให้ท่านผู้ชมได้ฟังด้วย
ค่ะ
นะครับผมเดี๋ยวจะพาทุกคนเข้าไปในห้องซ้อมกันเลยนะครับผม ไหว้ทำไม
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในห้องซ้อมดนตรีกันแล้วนะคะ เดี๋ยวพวกเราจะมาแนะนำเครื่องดนตรีที่ใช้ในวงสตริงว่ามีเครื่องดนตรีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆแนะนำเครื่องดนตรีที่ใช้นะคะว่า มีเครื่องดนตรีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปรับชมกันเลยค่ะ
นะครับผมเดี๋ยววันนี้จะให้ทุกคนมาทำความรู้จักเบสนะครับผมเบสเนี่ยชื่อเรียกสากลจะมีชื่อเรียกว่า electric bass หรือว่าเบสนะครับผมเบสเนี่ยจะมี รูปทรงที่ใหญ่กว่ากีตาร์นะครับผม จะเป็นเครื่องดนตรีประเภทสาย เอาไว้เล่น rhythm หรือว่า เล่นเป็นทำนอง groove หรือว่าจังหวะอื่นๆได้หลากหลายครับผม เสียงก็อยู่ในย่านที่ต่ำครับผม จะทำนองประมาณนี้นะครับลองฟังดูนะครับ ครับผม โอเคครับมาในส่วนของกลองชุดนะครับทุกคนจะเห็นได้ว่า จะมีอะไรก็ไม่รู้นะครับเยอะแยะหลากหลายมากเลยนะครับ <laughs> ทุกคนเห็นใหม่ๆก็อาจจะงงนิดนึงนะครับแต่วันนี้ผมจะมาอธิบายให้ทุกคนเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับผม มาในส่วนของ bass drum ก่อนนะครับผมภาษาสากลจะเรียกว่า bass drum หรือว่า kick นะครับผมภาษาไทยบ้านเราก็จะเรียกว่ากลองใหญ่นั่นเองนะครับผมโทนเสียงก็จะทุ้มๆครับ นี่ครับแต่ไม่ได้ใช้มือตีเหมือนผมนะครับเพราะว่าจะใช้กระเดื่องใช้การเหยียบครับแรงจากขาครับ สั่นสะเทือนให้เสียงนะครับผม ออกมา ทุ้มๆเป็น rhythm นะครับผมก็ จะเล่นควบคู่กับเบสครับผมเพราะจะให้ sound ที่โอเค มากขึ้นนะครับผม มาในส่วนของทอมหนึ่งนะครับผมกลองทอมนะครับก็จะมีทอม1ทอม2นะครับผมทอม3หรือ floor tom นั่นเองนะครับผมแต่ละใบนะครับผมจะให้เสียงที่แตกต่างกันนะครับผมอย่างเช่นทอม1นะครับใบที่เล็กกว่าก็จะให้เสียงที่เล็กกว่าบางกว่านะครับ ทอม2ทอม3ครับผมก็จะไล่ระดับไปนะครับผมมาในส่วนของ snare นะครับผม กลอง snare เนี่ยจะให้เสียงที่ย่านแหลมมากกว่านะครับผม ประมาณนี้ครับ แล้วก็มาในส่วนของ hi-hat นะครับผม เครื่องมือนี้จะพิเศษหน่อย ก็ใช้ control ใช้การ control โดยการเหยียบครับผม นี่ครับ ถ้าเราเหยียบนะครับ ทุกคนสังเกตนะฮะ ถ้าเราไม่เหยียบนะครับ เสียงจะประมาณนี้นะครับผม นี่เรียกว่าเปิด hi-hat นะครับ หรือว่า Open Hat นั่นเองนะครับ ถ้าเกิดเราเหยียบ เสียงจะแตกต่างกันใช่ไหมครับทุกคน โอเคครับ มาในส่วนของ cat นะครับผมหรือว่าแฉนั่นเองนะครับ อันนี้เป็น cat หนึ่งนะครับผมเป็นแฉหนึ่งเนาะเสียงก็จะแบบเหมือนตีสังกะสีครับผมแต่ว่าไม่ใช่สังกะสีนะครับ ลมแบบนี้นะครับผม นึกมาอยู่ในงานตรุษจีนกันเลยนะครับผม <laughs> แล้วก็มาแฉ ride กันบ้างนะครับผมแฉ ride รูปทรงของแฉ ride เนี่ยจะแตกต่างจากแฉใบอื่นนะครับผมโดยจะมีรูปร่างที่ใหญ่กว่านะครับผม และให้เสียงที่ใส ครับผม มาดูแฉที่ 2 กันบ้างนะครับผม ก็เหมือนกันกับแฉใบที่ 1 เลยครับ แต่ว่า ก็จะแตกต่างกันที่ sound นะครับผมที่ sound เสียง มาดูแฉที่ 5 กันบ้าง แฉที่3นะครับขออภัยนะครับนี่ครับ ก็จะประมาณนี้รูปร่างก็จะแปลกนะครับ เหมือนทุกคนจะเห็นได้ว่ามันจะคล้ายๆถ้วยนะครับผม
มาดูในส่วนของกีตาร์นะคะ กีตาร์จะมีอยู่ 3 ประเภทนะคะ จะเป็นกีตาร์คลาสสิก กีตาร์โปร่ง แล้วก็กีตาร์ไฟฟ้าคือตัวนี้นะคะกีตาร์ไฟฟ้าจะมีอยู่ 6 สายนะคะ แล้วก็มี 22 เฟสค่ะ จะมีเสียง clean นะคะ แล้วก็เสียง overdrive นะคะ กีตาร์ไฟฟ้าจะเปลี่ยนเสียงได้หลายเสียงค่ะ แล้วเล่นได้ลูกเล่นเยอะกว่ากีตาร์ตัวอื่นนะคะ
จากที่เราแนะนำเครื่องดนตรีแต่ละชิ้นในวงสตริงไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมดนตรีที่เพื่อนๆเล่นให้ทุกคนได้ฟังก่อนปิดคลิปไปชมกันเลยค่ะ
เธอสบายดีไหม เป็นคำถามที่ยังคงวนอยู่ซ้ำๆอยากรู้แค่เพียงเธออยู่ตรงนั้น ที่ไม่มีฉัน ชีวิตเธอเป็นไง คิดถึงกันบ้างไหม ส่วนฉันก็คิดถึงเธออยู่ซ้ำๆก็หวังแค่เพียงเธออยู่ตรงนั้น ที่สุขใจกว่าฉัน อยากให้เธอยิ้มได้เหมือนตอนเริ่มแร กัน